ใครๆเป็นอากาเซ่ยกมือขึ้นยกมือขึ้นนะครับรอจังเลยเนี่ย อุ้ยสูทสวยมากเลยเนี่ยมันดอกไม้ โอ้ยมาสีผมสวยมากเลยเนี่ย เป็นมันก็ที่จริงมันเต้นเก่งมากอ่ะลิซ่าก็เหมือนกันทำไมคนไทยเก่งเต้นเก่งมากมากขนาดนั้นครับไม่รู้ไม่เข้าใจเลยลิซ่าแล้วก็เป็นมันก็เหมือนกันเลยมันเต้นเก่งมากแล้วก็เสียงก็พอด้วยนะครับสวัสดีครับทุกคนลุงยูเกาหลีนะครับ ก่อนที่จะไปดูคลิปอย่าลืมกดไลค์กันนะครับนะคะวันนี้ก็ผมจะทำ reaction อีกแล้วครับเขาเป็นคนไทยด้วยแล้วก็เป็นศิลปินเกาหลีด้วยทุกคนรู้ไหมคือใครเป็น뱀뱀นะครับ뱀뱀 뱀뱀ทุกคนรู้จักใช่ไหมเอ่อ뱀뱀ในเอ่อขององค์กร ก็อตเซเว่น นะครับ ก็อตเซเว่น อ่าใครใครเป็นอากาเซ่ยกมือขึ้นยกมือขึ้นนะครับ โอเคยังไงก็เอ่อผมได้ยินว่าเอ่อ뱀뱀ก็เขาเอ่อมีเพลงใหม่ออกมาแต่ เพลงเป็นของเขานะครับไม่ใช่ไม่ใช่ของ ก็อตเซเว่น นะครับเขาก็ออกมาเพลงของตัวเองก็เลยก็วันนี้ผมจะดูของเขาแล้วก็ผมจะ บอกว่ามันเป็นยังไงบ้างชื่อ riBBon นะครับ riBBon ก็เลยก็ดูก่อนนะครับโอเคของเพลงของ뱀뱀 riBBon นะครับ โอเค riBBon ของ뱀뱀เริ่มดูนะครับเริ่มเปิดดูนะครับก็เลย โหโหโหเท่ดี ว้าวรอจังเลยเนี่ย อุ้ยสูทสวยมากเลยเนี่ยมันดอกไม้ โอ้ยมาสีผมสวยมากเลยเนี่ย ว้าเน่ว้าเน่ว้าเน่ โหโหความลม โอ้โห เต้นเก่งมากจริงๆเลยเนี่ย For you โอ้สไตล์สไตล์ชอบอ่ะสไตล์เป็นสูทแบบนี้มัน โอ้โห รีโบนะพูดออกมา อ๋อ มันมันมันเน่ อย่า โอ้เสื้อผ้าสวยๆดีจังเลยเนี่ย โอ้โหอย่าเต้นเก่งมากอ่ะ วันนี้ I'm riBBon
같이 놀러 갈래 you 너라면 어디 가도 let's go 두 눈에 담긴 서로의 모습 마치 feels like a diamond go 다시 찾은 hope in us I'm feeling you so let's get in mood 매 순간마다 내
นะ ว้าทำอะไรใส่สวยชุดสวยมากเลยเนี่ยลุยวิตตอง
Let me get it
เป็นชุดลุยวิตตองเหรอมันว้าสีสวยจัง
Alright got it for you
ริบบอนพูดบ้า
Some fun 자 이제 새롭게 다시 시작해 Here we go
อ่าเนี่ย เอ็ม วี น่ารักมากเลยเนี่ยโอ้ยวันนี้มันจะ
두 눈을 감으면 난 feel so right 저 깊이 찬란해진 푸른 저 하늘 위로
No.
Wanna go, just wanna go. Feels like I
โอ้โห
years old. Yeah, I gotta do it. I'm gonna feel it. I'm gonna do it. Whatever I wanna do. Let me hear you say,
เออ
You got
เออว้า
Yeah, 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 yeah. Baby, I want you to stay. Yeah, I gotta do it. I'm gonna feel it.
อ่า
I'm gonna do it. Whatever I wanna do.
อ๋อสีไหนมัน เอ็ม วี มันน่ารักดีมันสีสดๆอะสีชมพูแล้วก็สีเหลืองอะไรมันสีสดๆอ่ะอ่าสวยดีอ่ะอ่าจบแล้วเหรออ่า riBBon ยังไม่จบยังไม่จบ <laughs> อ่านี่เป็นอันนี้เป็นนี่ไง เอ็น จี เอ็น จี น่ารักดี <laughs> โอ้โหจบอ่าจบแล้ว riBBon ของ뱀뱀นะครับว้าวสุดยอดเลยนะครับ ว้านี่ครั้งแรกก็ผมจะบอกว่าสไตล์ของ뱀뱀สุดยอดนะครับสุดยอดจริงๆว่าใส่สูทแล้วก็มันใส่เสื้อผ้าอะไรก็เท่มากเลยนะครับแล้วก็ยังไงอ่ะมันหุ่นหุ่นของเขาดีมากเลยนะครับมันพร้อมเต้มันดูเท่มากแล้วก็ใส่สไตล์ใส่เสื้อผ้าอะไรก็มันเท่ แล้วก็เพลงก็มันนะเพลงก็มันเออดีนะมันเมโลดี้ก็ beat ก็มันเป็นมันไม่เร็วมากแต่ไม่เบาไม่ช้าด้วยมันกลางๆแต่อ๋อมันสบายสบายดูฟังเพลงก็มันชิลๆมันรู้สึกได้ว่าเออมันยังเหมือนเต้นนิดหน่อยได้อยู่เป็นอย่างนี้นะครับเออฟังสบายสบายอ๋อ뱀뱀ก็ร้องเพลงดีนะ뱀뱀ก็ที่จริงมันเต้นเก่งมากอ่ะมันดูแล้วก็เต้นเก่งมากรู้ว่ามันเต้นเก่งมากลิซ่าก็เหมือนกันทำไมคนไทยเก่งเต้นเก่งมากมากขนาดนั้นครับไม่รู้ไม่เข้าใจเลยลิซ่าแล้วก็뱀뱀ก็เหมือนกันเลยมันเต้นเก่งมากแล้วก็เสียงก็พอด้วยนะครับ ภาษาเกาหลีก็ชัดมากเลยนะครับเป็นคนเกาหลีเลยกัสเซมอนมันเพลงกัสเซมอนก็뱀뱀ก็ออกมานิดนึงมันเขาก็ลองเพลงได้นิดนึงนะเอกลักษณ์ของเขาก็ไม่ได้ดูเยอะแต่มันครั้งนี้ก็เขาก็ร้องเพลงคนเดียวก็เลยก็มันเอกลักษณ์ของเขาออกมาเยอะมากแล้วก็มันความแสดง การแสดงของเขาก็มันดีมากเลยนะครับมันเต้นอะไรก็มันดีอ่าที่จริงมันใส่สุดสุดยอดนะครับสุดยอดเลยอ๋อสุดลุยวิตงก็มันสวยดีมากเลยนะใครใครใครมาใส่ได้หรือเปล่าเนี่ยเออถ้าธรรมดาคนธรรมดาใส่แล้วก็มันไม่สวยขนาดนั้นนะครับใช่ไหมเออที่จริงมันเออร้องเพลงคนเดียวมันยากนะครับแล้วก็ บริษัทก็ถ้าจะเป็นบริษัท entertainment ไม่ ไม่ถือว่าเป็นมีองค์กรมีองค์กรไอดอลแล้วก็ไม่ใช่ลงทุนเป็นแบบนี้ถ้าจะไม่เก่ง แต่뱀뱀เก่งนิชคุณนิชคุณก็เขาเป็นเอ่ออะไรนะ ทู พี เอ็ม ใช่ไหมเขาเป็น ทู พี เอ็ม ผมแต่ผมคิดว่าผมจำได้ว่าเขาไม่ค่อยมีเพลงคนเดียวนะแต่뱀뱀มีคนเดียวไงเห็นไหมเขาก็เก่งนะแต่ไม่ไม่ใช่หมายถึงว่านิชคุณไม่เก่งนะนิชคุณก็เก่งนิชคุณก็มารอด้วยเก่งด้วยจริงๆนะครับเออเก่งเหมือนกันนะครับแต่ตอนนี้ก็ดูว่า뱀뱀มันเก่งมากๆจริงๆนะครับจริงๆเลยโอเควันนี้ผมได้ดูriBBonของ뱀뱀นะครับอ่ามาเพลงก็เดี๋ยวอยากฟังอีกนะครับเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ถ่ายหมดแล้วก็ฟังอีกทีนึงนะครับโอเคriBBonนะครับถ้าพอใจวิดีโอของวันนี้ก็เขียนคอมเมนต์เยอะๆหน่อยกดไลค์ด้วยกดติดตามด้วยกดกระดิ่งด้วยนะครับให้กำลังใจผมเยอะๆหน่อยนะครับเดี๋ยวก็ผมจะทำคลิปใหม่นะครับโอเคเจอกันคลิปหน้าแล้วนะครับโอเคนะครับแค่นี้กันนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย Wanna wanna wanna.